ติโหตุกยังวิราคะอมตังปณิตังยทัจจกาจักกยมุนีสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสมาธิกิจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสฏโฐปริวัณเยสุเทงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตตสตะปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกะเอเตสุเทนานิมหาภลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะ